เกตโปรดักชั่นครับ นำท่านมาที่เทศบาลตำบลลำแก่นนะครับจังหวัดพังงาเพื่อชมศึกมวยโลกนะครับมหกรรมมวยโลกส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดพังงานะครับคมชัดลึกศึกมวยโลกครับ วันนี้ก็มีทั้งมวยไทยมวยสากลให้ชมกันแต่ว่าคู่แรกที่จะชมกันนี่เป็นมวยสากลก่อนนะครับชิงแชมป์ WBA เอเชียรุ่นแบนตัมเวทครับ เทพฤทธิ์ ก่อเกียรติยิมพบกับผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียทอมมี่ซีรานนะครับ ก็วันนี้ได้ดู มวยดีตั้งแต่คู่แรกเลยนะครับอดีตแชมป์โลกนะครับเทพฤทธิ์ ก่อเกียรติยิมนี่ เคยเป็นอดีตแชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทของ WBA ผ่านการเรียกว่าชนะที่ญี่ปุ่นมา ถึง5ไฟต์นะครับก็เป็นประวัติศาสตร์เลยทีเดียว ส่วนทอมมี่ซีรานนะครับ ผู้ท้าชิงอายุ32ปีครับแล้วก็ เรียกว่าเป็นมวยจอมเก่าเลยนะครับมาจากสุราบายาในอินโดนีเซียนะครับ สถิติชกของเขานี่ชนะ26แพ้7นะครับชนะน็อก15ครั้ง มวยที่น่ากลัวทีเดียวครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พามาที่เวทีมวยชั่วคราวนะครับเทศบาลตำบลลำแก่นพังงานะครับ
เลิก
วันนี้ก็ถ่ายทอดสดทาง ดิจิตอลนะครับ ช่อง 26 นาวนะครับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป
โยกเข้าไปก่อนครับเทพฤทธิ์
รูปร่างต้องยอมรับอดีตแชมป์โลกด้วยนะ
ครับ
เป็นมวยที่น้ำหนักหมัดในเชื่อขนมกินได้ในช่วงนั้นเนี่ยซ้ายแรงขวาแรง มาดูว่านักมวยชาวอินโดนีเซียนะครับซีรานจะทนทานไหวหรือเปล่ากรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่กรรมการอาคมวรรณสิทธิ์
ซีรานนี่เคยผ่านการชกกับทางด้าน เพชรจอแฮมาแล้วนะครับเจอเพชรจอแฮเจอนรสิงห์มาแล้ว นักมวยในเครือก่อเกียรติโปรดักชั่นนี่แหละครับ วันนี้มาเจอเทพฤทธิ์ครับ อดีตแชมป์โลกเลยทีเดียว แม่แต่ยับใช้ได้เลยครับทางด้านซีราน แต่นี้ก็ยับตอบครับ
แม่รูปร่างต้องยอมรับบึกเลยเทพฤทธิ์นะครับ ทอมมี่ซีรานนี่จากอินโดนีเซียนะครับ วันนี้ก็คมชัดลึกนะครับศึกมวยโลกทางก่อเกียรติโปรดักชั่นนะครับ
แทกซ้ายเข้าไป มายับสวยครับเทพฤทธิ์ เริ่มคืนฟอร์มเข้าฟอร์มนะครับกลับมาเป็นเทพฤทธิ์คนเดิมเจ้าของฉายาเอสโตรบอยครับ ฉายาของเขาเนี่ยรู้จักกันดีเจ้าหนูเอสโตรบอย แม่แต่ซีรานนี่ก็โยกโยกเขาไม่เป็นเป้านิ่งเลยครับ เทพฤทธิ์สายตาดีอยู่แล้วฉกแยบอย่างเดียว
วันนี้นอกจากชมมวยโลกวันนี้เลยนะครับยังมีมวยไทยด้วยนะครับต่อยกับต่างชาติด้วย แล้วก็มวยต่างชาติชกกันด้วยนะครับวันนี้หลายคู่เลยต้องยอมรับวันนี้นี่สุดๆเลยทีเดียวนะครับ
รับชมความมันได้นะครับผ่านช่อง NOW26 ของเรานะครับ2ชั่วโมงเต็มอิ่ม 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครับ นี่ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนนั่นคือบริษัทแบ็กอัพประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำดื่มไซ่ง่อนนะครับ 3K แบตเตอรี่รุ่น Active Hybrid แบตเตอรี่ครับกำลังไฟสูงสำรองไฟได้นานขึ้นใช้ไฟหนักขนาดไหนก็ไม่สะดุดนะครับไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิตบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดนะครับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวีก้าเอ็มเครื่องปรับอากาศมิซูบิชิเฮฟวี่ดิวตี้ระบบเจ็ตโฟนั่นเองครับ
ปลายยกแล้วนะครับ ยกแรกชิงจังหวะ เน้นฝีมือก่อนครับเทพฤทธิ์กระแทกหมัดหน้าอย่างเดียว ซีรานนี่ พยายามโยกหมดยกแรกครับ
สัมผัส speed อีกขั้นของ Super 4G กับ dtac Super Sale ฟรี Samsung Galaxy J2 หรือส่วนลดสมาร์ทโฟน 4G สูงสุด 75% พร้อมเน็ตเพิ่ม 24 กิก วันนี้ถึง 31 มีนาคมนี้ที่ dtac เท่านั้น
มาพิสูจน์กันว่าหมากฝรั่งคลอเรตจะสดชื่นนาน 30 นาทีหรือเปล่า
ผ่านค่ะ ผ่าน
พิสูจน์แล้วหมากฝรั่งคลอเรตสดชื่นนาน 30 นาที ผ่าน
กลับมาชมกันต่อนะครับคมชัดลึกศึกมวยโลกครับ นี่เป็นการแข่งขันป้องกันตำแหน่งแชมป์นะครับสำหรับเทพฤทธิ์ ก่อเกียรติยิมในการแข่งขัน WBA เอเชียรุ่นแบนตัมเวท118 ปอนด์ครับ
ช่วงนี้ก็ยังพักให้น้ำกันอยู่นะครับคมพยัคฆ์บัญชาเมฆนะครับอดีตแชมป์โลก เป็นเทรนเนอร์ให้กับอดีตแชมป์โลกด้วยกัน
มาลุ้นกันต่อยก2ของการชกนะครับระหว่างเทพฤทธิ์กับนักมวยชาวอินโดนีเซียนะครับซีราน ถ้ามีฟอร์มเก่าๆหลงเหลือนี่ต้อง รับประกันได้ว่าจะกลับมาโด่งดังอีกครั้งนะครับเพราะว่าซ้ายก็แรงนะครับขวาก็ดีด้วยของเทพฤทธิ์
นี่ต้องดูครับ
เป็นนักชกจากมหาสารคามนะครับ เทพฤทธิ์ ก่อเกียรติยิม
โอ้โหนี่มียับเหมือนกันนะครับศิลาน ถ้าชิงจังหวะหมัดหน้ากันนี่สนุกเลยนะครับ แม่โยกไม่เป็นเป้านิ่งครับ จอกหมัดชุดยังไม่ได้เทพฤทธิ์
โอ้โห
แม่ เริ่มมีหมัดชุดแล้วนะครับทอมมี่ซีราน วันนี้ไม่ใช่งานง่ายของเทพฤทธิ์แน่นอนครับ
แม่แต่ดูแล้วน้ำหนักหมัด แล้วก็ความรัดกุมยังใช้ได้เลยนะครับเทพฤทธิ์ โอ้โห
โอ้โห
กระแทกมันนี่สวย ตะละหมัดตะละหมัด โดนจังๆตลอดนะครับหมัดซ้ายนำไปเรื่อย
ซีรานพยายามโยกหลบนะครับหมัดหน้าของเทพฤทธิ์ครับ หมัดโดนจิ้มเต็มๆเลย โอ้โหกระแทกแรงมากครับยับซ้ายของเทพฤทธิ์ โอ้โหในเราแล้วครับ มา นี่คืออาวุธเด็ดอีกอาวุธหนึ่งของเทพฤทธิ์ในสมัยที่เป็นแชมป์โลกนะครับหมัดหน้ากระแทกเนี่ย ต่อเนื่องตลอดครับ
ถ้ารับบ่อยๆเนี่ยจะอยู่ไม่ได้นะครับเรามาดูว่าซ้ายของเทพฤทธิ์หมัดหน้ากระแทกไปเรื่อย เป็นหมัดแยบแต่ว่ากระแทกแรงมากเลยทีเดียว โดนอีกแล้วนะครับทอมมี่ซีราน ทำท่าจะกันไม่อยู่กันไม่ได้ด้วย
ทำได้ดีนะครับเทพฤทธิ์ ก่อเกียรติยิมโอ้โห
ซีรานนี่แพ้7ครั้งแพ้น็อก3ครั้ง มาดูว่าครั้งนี้จะโดนน็อกอีกครั้งหรือเปล่านะครับ ดูแล้วมุ่งมั่นเหลือเกินครับเทพฤทธิ์ โอ้ย
หลบดีเหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับในนามของก่อเกียรติ โปรดักชั่นจำกัดนะครับ ก็โปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมของเราตลอดเลยทีเดียว
จังหวะยังไม่มี แม่ปลายโยกได้โยกเหลือเกินครับสมิซีราน แม่แต่แม่นครับยับซ้ายของเทพฤทธิ์นี่ ดูครับก็แทกโอ้โหผ่านตลอดเหมือนกัน โอ้โหเสียจังหวะไปครับหมดยกครับ
มิตรภาพไร้พรมแดนไซ่ง่อน
ฮอน XS เม็ดเล็ก เย็น สดชื่น ฮอน XS Sugar Free
กลับมาชมกันต่อนะครับคมชัดลึกศึกมวยโลกยกที่3นะครับช่วงนี้ขอขอบคุณด้วยครับกุญแจและเครื่องมือสารพัดช่างโซโลกับบริษัทไดเกียวออยจำกัดบริษัทตอสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดนะครับผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายยางคึมโฮยางนำเข้าจากประเทศเกาหลีครับยางสำหรับรถยนต์ทั่วไปแล้วก็รถปิกอัพด้วยขอบคุณด้วยครับ ชูโฟติกกรุ๊ปและก็ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องสำรองไฟฟ้า UPS แบตเตอรี่เครื่องปั่นไฟแล้วก็ระบบโซลาร์เซลล์ด้วยกับบริษัท เสียมยับจำกัดนะครับผู้จัดจำหน่ายเหมือนยางพาราแล้วก็กระเป๋าคุณภาพเสียมยับครับ
มาสู้กันต่อบนเวทีนะครับแล้วก็โปรแกรมต่อไปของก่อเกียรติโปรดักชั่นนะครับศึกมวยโลกเฉลิมฉลอง ศาลาการประเรียนนะครับวัดหัวเสืออำเภอแม่ทาลำปาง VMC 7 Brain ด้วยนะครับแล้วก็รายการนี้นอกจากมวยสากลแล้วก็มีมวยไทยโลกอีก2คู่ในวันจันทร์ที่ 11 เมษายนที่เวทีมวยชั่วคราวลานหน้าวัดหัวเสืออำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ
ชมกันต่อครับเทพฤทธิ์ โอ้ยซ้ายนี่ อันตรายเหมือนกันครับทางด้านซีราน ถอยดูบ้างนะครับชกดักจังหวะสองดูบ้างเทพฤทธิ์ อุ้ยซีรานมุดเข้ามาเจอซ้ายเทพฤทธิ์เข้าไป โอ้โหนี่ซ้ายเบิ้ลสองหมัดเลยนะครับซีราน ก้มต่ำด้วย แล้วออกหมัดมากขึ้นครับนักชกอินโดนีเซีย โอ้โหดูครับออกเป็นชุดเลยคราวนี้ เทพฤทธิ์เรายังรอจิ้มซ้ายอยู่ มีหลบบ้างนะครับ ใช้สายตาหลบบ้างใช้แยบกระแทก ดูครับโยกโยก พยายาม
ยกนี้ยังไม่เร่งนะครับเทพฤทธิ์ โดนซ้ายอีกหมัดหนึ่ง
โอ้โห
แม่กระแทกนี่ดังปังปังปังเลยนะครับ
โดนเต็มๆเหมือนกันครับซีรัน
ถ้าโดนจังๆแบบนี้นี่ต่อยแบบสะสมไปเรื่อยนี่อาจจะรอดไม่รอดอีกอย่างนะครับ
ครับ แฟนชอบใจเลยโดนเต็มๆเมื่อสักครู่นี้ นี่ครับหมัดหน้ากระแทก ซีรานขยับ กลางเวทีครับยังโยกอยู่ แต่บริก็จิ้มอย่างเดียวครับ
โอ้โห ต่อยแบบเลี้ยงไข่ไปเรื่อยมีมาหน้าคอยรบกวนกระแทกไปตลอด โอ้โหตังจังทั้งนั้นเลยนะครับ
เป็นแย็บที่แม่นมากๆครับ โอ้โห แหมมีแย็บคืนบ้างนะครับซิราน
หมัดนี้โดนเต็มเปาเลย มาต่อยง่ายมีมาหน้ารบกวนอย่างเดียวขวาไม่มั่นคงนี่ยังไม่ออกทางเทพฤทธิ์
ขวานี่เอาให้ชัวร์จริงๆนะครับกดทีนี้ต้องลง ปลายยกแล้วแหมมุดเข้าไปครับซิราน โอ้ยจะยิงขวาเทพฤทธิ์ก้มหลบได้ หมดยกครับ
ใหม่ Joey Jet 2ถ่ายรูปสวยเซลฟี่สะใจ LED Flash หน้าหลังเพียง 1,990 บาท
โซโล โซโล กุญแจสารพัดล็อก โซโล เครื่องมือสารพัดช่าง โซโล สารพัดเครื่องมือสวน โซโล อักษรอังกฤษ 4 ตัว SOLO โซโล
ใหม่ Joey Jet 2 แรงกว่า ลื่นกว่า เพียง 1,990 บาท
มาชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับ ถือว่านี่เป็นการป้องกัน ตำแหน่งแชมป์ WBA เอเชียครับรุ่นแบนตัมเวท118 ปอนด์ครับแฟนๆหมัดมวยจากจังหวัดพังงาเดินทางเข้ามาชมอย่างคึกคักเลยทีเดียวครับ ช่วงนี้ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ ทางด้านของ เครื่องดื่มพืชผักผลไม้ผสมนะครับตราเจนิฟูดศูนย์รวมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกปูนินซีเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักข้าวตองตราแก่ตรานะครับ Happy People Fresh ครับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองบริษัทแกรนด์แอนด์แกรนด์สปอร์ตกรุ๊ปจำกัด ทางด้านของคาราวานสยามยิปซีรามคำแหง100ครับขอบคุณ FBT ขอบคุณบริษัททวินสเปเชียลจำกัดครับขอบคุณกันภัยรังนกแท้เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปครับ
มาชมต่อนะครับบนเวที แล้วก็โปรแกรมของก่อเกียรติโปรดักชั่นนะครับก็ในวันพฤหัสที่ 21 ก็ ที่ประโคนชัยนะครับลานหน้าวัดบ้านยางนะครับจังหวัดบุรีรัมย์งานนี้ก็ ในศึกปูดินซีท่าโลกด้วยแล้วก็คมชัดลึก ปลายเดือนนะครับให้ท่านได้ชมอีก ต่อไปใน 24 เมษายนด้วยนะครับ
ก็เลยว่าชมกันอย่างต่อเนื่องตลอดในเพราะเดือนหน้าในหลายคิวเหลือเกินครับ โอ้โหอัปคัดขวา แม่ ซีรานนี่ ติดเครื่องเหมือนกัน ซ้าย ยังไม่เห็นขวาจากเทพฤทธิ์นะครับ แท็กซ้ายเข้ามาเทพฤทธิ์ เอาละครับแหมออกแล้วขวา
ยังต่อยแบบสบายๆว่างั้นเถอะ ขวานานๆต่อยออกไปหมัดนึง โอ้โหเน้นเลือกนะครับทอมมี่ซีรานก็โดนจังๆตลอด
โอ้ขวาเทพฤทธิ์นี่ซัดดังปับปับเลยนะครับหนักมากจริงครับ
โอ้ยโดนซ้าย
ต่อยแบบนี้เจ็บ เพราะว่าโดนอีกแล้วโดนลำตัว ยังต่อยแบบเลี้ยงอยู่ ยังไม่เร่งสปีดเท่าไหร่
โอ้โหนี่เล่นของหนักกันเลยครับแลกกัน ล่างบนล่างบนใส่กัน
โดนตลอดทอมมี่ซีราน มาทางเรานี่บึกเลยเทพฤทธิ์ ต้องลดลงมาอีกนิดนึง ความแกร่งโอ้โห หมัดหน้านี่ใช้ได้เลย เป็นหมัดกระแทกเต็มหน้าของทอมมี่ซีรานตลอด
1-2มาแล้วครับเทพฤทธิ์ ซีรานพยายามยิงมาจากวงนอกนะครับ แทกซ้ายแล้ว โยกครับโยก ปลายยก ดูแล้วเกมน่าจะยืดเยื้อเหมือนกันครับ จังหวะออกขวายังน้อยไปครับเทพฤทธิ์ หมดยกครับ
ช่าง เครื่องสี่จังหวะใช้น้ำมันเครื่องอะไรดีคะ
อ๋อ เครื่องสี่จังหวะก็ต้องไดเกียว 4T สิ เขาใช้กันมานานแล้ว ใช้แล้วดี
เครื่องสี่จังหวะต้องใช้ ไดเกียว 4T
ใช้ไดเกียวเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
สัมผัส speed อีกขั้นของ Super 4G กับ dtac Super Sale ฟรี Samsung Galaxy J2 หรือส่วนลดสมาร์ทโฟน 4G สูงสุด 75% พร้อมเน็ตเพิ่ม 24 กิก วันนี้ถึง 31 มีนาคมนี้ที่ dtac เท่านั้น
มาชมกันต่อนะครับคมชัดลึกศึกมวยโลกครับ เราสัญจรมาถ่ายทอดสดกันที่ เวทีมวยชั่วคราวครับเทศบาลตำบลลำแก่นจังหวัดพังงา
ยัง ดูบรรยากาศนะครับก็ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ แฟนมวยตอนนี้นี่ลมเริ่มโกรกมาแล้วครับ หลังจากที่ร้อนพอสมควรทีเดียวในช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ดูยก 5 ครับ
มาแล้วครับเดินแล้วครับเทพฤทธิ์
ยกนี้เป็นฝ่ายเดินปราดเข้าไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ที่ปรึกษาเทศบาลตำบลลำแก่นนะครับนายทวีแพรใหญ่ แล้วก็นายกสมาคมประมงจังหวัดพังงานะครับคุณบุญชูแพรใหญ่ด้วย
ยังกระแทกแยบอยู่ครับเทพฤทธิ์ โอ้ยตัดลำตัวบ้างนะครับ มาเสียงดังฟังชัด โอ้โห
ทำได้ดีเลยครับเทพฤทธิ์จังหวะตัดลำตัวขวา
เร่งแล้วนะครับเร่งไปแล้วในนามของก่อเกียรติโปรดักชั่น เดือนหน้านี่มี 3-4 รายการติดๆเลยนะครับ โอ้โห ทนใช้ได้เลยทีเดียวทอมมี่ซีราน
ครับ ทนแล้วก็ตัวรอดเก่งนะครับทอมมี่ซีราน โอ้โห
โอ้โห
มาสามหมัดติดๆ แต่ยังไม่ระคายผิวเท่าไหร่
ซีรานมาทีก็มาเป็นชุดเหมือนกันครับ
เทพฤทธิ์ต้องเดินเร็วขึ้น เอาแล้วครับจิ้มขวา ก้มหลบได้ครับซีราน โอ้โห ออกขวาที่ได้ได้กรี๊ดตลอดเลยนะครับ
อ้าว ปลายยกอัดเข้าไป เอาคนเร่งแล้วนะครับเทพฤทธิ์เอามีฟ้องกรรมการมีฟ้องกรรมการมีฟ้องกรรมการเอา
โอ้ไม่ไหวเหมือนกันครับ เจอเข้าไปอย่างนี้เนี่ยครับ
โดนจนได้ครับกรรมการนับกรรมการเอาคอมมานสิทธิ์นะครับ อ้าว เรียบร้อยไปเลยครับ แม่ ไปไม่ลามาไม่ไหวเลยครับทางด้านทอมมี่ซีราน
ก็เป็นเทพฤทธิ์นะครับ ที่ยังป้องกันตำแหน่งแชมป์เอาไว้ได้ครับ ชนะไปในยกที่5ครับ
ครับ ถือว่าเป็นชัยชนะที่เฉียบขาดอีก ครั้งหนึ่งของเอสโตรบอยครับเทพฤทธิ์ ก่อเกียรติยิม
ออกหมัดเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเลยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยทำให้ซีรานจากอินโดนีเซียเนี่ยก็มีอาการแล้วก็สุดท้ายก็ ไม่ไหวครับทนแรงหมัดของเจ้าเทพฤทธิ์เนี่ยไม่ไหวจริง
ครับ
แพ้ไปในยกที่5ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวไปดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะของเทพฤทธิ์ที่ ออกอาวุธใส่ ซีรานครับมาดูครับโอ้ยแยบปัดซ้ายครับ นี่แค่แยบเนี่ยก็ตกดีแล้วครับโอ้โหแล้วในช่วงปลายยกนั้น เร่งครับเร่งแล้วทำได้ดีด้วยครับเทพฤทธิ์
กำลังจะหมดยกอยู่แล้วครับ
โอ้เนี่ยครับจังหวะปล่อยไป โดน สะสมไปก็มีอาการเหมือนกันครับซีรานจนสุดท้ายเลยครับโอ้ไปเลยครับโดนซ้ายของเทพฤทธิ์เข้าไป
ใช่
ไปดูบรรยากาศบนเวทีกันหน่อยครับตอนนี้
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเป็นนั้นว่าอดีตแชมป์โลกของเรานะครับตอนนี้เป็นแชมป์ของ WBA เอเชียนะครับในรุ่นแบนตัมเวทเทพฤทธิ์ ก่อเกียรติยิมนี่เลยครับวันนี้เป็นผู้ชนะในยกที่ 5 ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 45 พลตรีวิชัยทัศนมนเทียนนะครับ ขอเรียนเชิญรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนายพีระเพชรพานิชที่ปรึกษาเทศบาลตำบลลำแก่นนายทวีแพรใหญ่นายกสมาคมประมงจังหวัดพังงาคุณบุญชูแพรใหญ่ วันนี้ก็ท่านดุสิตมายาการของเรานี่นะครับโอ้เรื่องรักมวยไม่ต้องห่วงเลยท่านนี้นะครับแน่นอนเลยทีเดียวท่านดุสิตมายาการวันนี้ท่านยังแข็งแรงตลอดเลยทีเดียวนะครับวันนี้มาลุ้นมวยแล้วก็เทพฤทธิ์เป็นฝ่ายชนะ ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 45 พลตรีวิชัยทัศนมนเทียนพร้อมทีมงานด้วยนะครับแล้วก็ที่หลักๆของเราก็ที่ปรึกษา เทศบาลตำบลลำแก่นนะครับนายทวีแพรใหญ่และอีกหลายๆท่านเลยทีเดียววันนี้นะครับพร้อมทั้งนายอำเภอตะกั่วป่านายมนิตเพียรทองด้วยนะครับวันนี้เอามอบเลยนะครับมอบเลย น้ำดื่มไซ่ง่อนมอบก่อนเลยนะครับ แล้วก็ติดตามมาด้วยโค้กหาดทิพย์มากำมวยโลกจังหวัดพังงาโซโลเข้าเลยครับ เครื่องมือของสารพัดช่าง โซโล แล้วก็ติดตามมาด้วยนี่เลยครับคินโซแล้วก็โซโลเหมือนกัน เช็คอินนะครับอันดามันนี่วันนี้มอบด้วยคุณทวีแพรใหญ่ แล้วก็อันดามันซีซานทราเวลด้วยแล้วก็ยางคิมโฮวันนี้แม่ชกประทับใจมากเลยนี่เลยครับในนามของก่อเกียรติแล้วก็เสียมยับหมอนยางพาราแล้วก็ติดตามด้วยบริษัทแกรนด์แอนด์แกรนด์สปอร์ตกรุ๊ปจำกัดผู้แทนของคุณปรีชาจตุรงค์เสรีกุลแล้วก็ตามมาด้วยข้าวหอมมะลิเศรษฐีเรือทองสวนลุมไนท์พลาซ่ารัชดาภิเษกแล้วก็เครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักขาวตองเข้าเลยครับตลาดน้ำคลองโคนจังหวัดสมุทรสงครามด้วยเจดีฟู้ดติดตามมาเลยครับน้องเข้ามาเลยหนู แล้วก็ติดตามด้วยทูสเปเชียน พร้อมทั้งมิซูบิชินะครับมิซูบิชิรอยัลเบนจาโฮเทล นี่รามคำแหงด้วยเข้าเลยครับ คาราวานเข้ามาเลยครับคาราวาน แล้วก็แพทินัมนะครับ อาเว แอร์เวครับเข้ามาเลยทีเดียวแล้วก็กันภัยรังนกแท้ แล้วก็ติดตามด้วยธนัทเฮิร์บผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เดอะชลีนาโฮเทลด้วย ยาแก้ลมตราหมอเสงติดตามเข้ามาเลยครับติดตามด้วย FBT สุมิตราทัวร์ ติดตามเข้ามาเลยครับ นี่แหละเทพฤทธิ์แชมป์อดีตแชมป์โลกตอนนี้เป็นแชมป์ของ WBA เอเชียในรุ่นแบนตัมเวทอ้าวไปหลังครับขอเรียนเชิญท่านชูมืออีกครั้งหนึ่งนี่แหละครับนักชกของเรา นี่ ต้องยอมรับเลยทีเดียวนะครับในนามของก่อเกียรติโปรดักชั่นวันนี้นอกจากมวยสากลแล้วเดี๋ยวติดตามมวยไทยมันๆทุกคู่ ดังระเบิดเถิดเทิงแน่นอนนะครับนี่แชมป์ของเราถ้างวดต่อไปนะครับบีบคุมน้ำหนักอีกนิดนึงจะกลับมายิ่งใหญ่แน่นอนนะครับเทพฤทธิ์ ก่อเกียรติยิมพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาชมคู่มวยกันต่อครับ